มแม่เอ๋ย เจ้าศรัทธาได้มาฟังเจตนาหมู่เจ้า ฉันสิเว้าดอกตองขอนั่นละนา สารทางเอ๋ย เนย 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 เอ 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 โน น น บัดนี้กล่าวถึงนางแก่นไทยผุสดีลงมาเกิดก่อนแล้ว ถือกำเนิดแต่ฟ้าอินทาได้ทรงพร 10 ประการ นี่กล่าวย้อนผลสร้างผลาหลาย แนวว่าเบิดบุญสมภารจึงล่วงลงดอกพายพื้น ไผกะบ่ฝืนได้ แนวว่าเวรกรรมได้พาแต่งแม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ๋ย แล้วแต่แถนแน่นแต่ฟ้าผลาสร้างดอกส่วนบุญ ผุสดีนางพุ้นกะ